ช่วงนี้ครับไปดูที่ระยองบ้างที่ระยองก็เช่นเดียวกันครับโอ้โหคนแน่นเลย
ค่ะ คนแน่นเลย
นะครับเพื่อที่จะขออนุญาตออกจากจังหวัดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการบ่นนิดๆครับคือเหมือนกับว่าคำสั่งเนี่ยมากระทันหันเตรียมตัวไม่ทันนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามในพื้นที่จังหวัดระยองครับ
อืม
ตามที่มีการยกระดับ 5 จังหวัดที่พบการระบาดที่ยังไม่สามารถควบคุมได้นะครับก็ทำให้จังหวัดสมุทรสาครระยองจันทบุรีชลบุรีและตราดต้องแสดงใบอนุญาตนะครับในการเดินทางเพื่อสกัดคนเข้าออกพื้นที่ นายนวพลลำพลปลัดอำเภอเมืองระยองก็ได้บอกว่าสำหรับประชาชนที่ต้องการขอใบอนุญาตเดินทางจากจังหวัดระยองข้ามจังหวัดภูมิลำเนาอยู่อำเภอไหนก็ให้ไปขอณที่ว่าการอำเภอนั้นๆนะครับถ้ามีความจำเป็นก็จะออกให้กับทุกคน โดยการขออนุญาต1ครั้งจะใช้ได้ภายใน 5-7 วัน
ค่ะ
ตามความจำเป็นนะครับส่วนทางด้านของนายโสรสแช่มชื่นชาวบ้านที่มายื่นเรื่องก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นพ่อค้าขายผักครับต้องไปรับผักที่ตลาดไทยเนี่ยทุกวันหลังมีคำสั่งนี้ออกมาก็กลัวไปหมดเลยนะครับเพราะถือเป็นการประกาศแบบไม่ให้ประชาชนได้ในพื้นที่เนี่ยได้เตรียมตัวทุกคนก็กลัวผิดกฎหมายจนทำให้พ่อค้าแม่ค้าบางคนเนี่ยไม่กล้าเดินทางเพราะกลัวถูกจับมีความผิดนะครับ ส่วนทางด้านของนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีก็มีการประชุมพิจารณาถึงตามมาตรการที่กระทรวงมหาดไทยให้แนวทางมาโดยที่ประชุมก็เห็นว่าถึงแม้ว่าศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดชาติหรือสบคจะกำหนดให้จังหวัดสิงห์บุรีนะครับเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดก็ตามแต่ในความเป็นจริงทางจังหวัดสิงห์บุรีเองยังถือว่าเป็นพื้นที่สีเขียวเนื่องจากปัจจุบันจังหวัดสิงห์บุรีมีผู้ติดเชื้อจากการแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่เนี่ยเพียงแค่4รายเท่านั้นและที่ผ่านมาทางจังหวัดเองก็มีมาตรการที่เข้มข้นนะครับในการป้องกันอยู่แล้วโดยใช้ตาข่ายประชาชนใช้อสมกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนนี่แหละครับในการคอยสอดส่องดูแลว่ามีบุคคลแปลกหน้าหรือว่าใครเข้ามาในพื้นที่บ้างนอกจากนี้ก็ยังห้ามจัดกิจกรรมจัดงานที่มีคนนอกพื้นที่คนต่างจังหวัดเข้ามาร่วมหรือว่ารวมตัวกันอย่างเด็ดขาดนะครับแล้วก็ทุกวันนี้เจ้าหน้าที่อสมก็ออกทำการคัดกรองประชาชนโดยการออกตรวจวัดอุณหภูมิประชาชนทุกๆวันวันละนับหมื่นคนนะครับซึ่งมาตรการที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ค่อนข้างจะ
ค่ะ
เข้มข้นทีเดียวนะครับแล้วก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องตั้งด่านคัดกรองที่ต้องใช้ทรัพยากรคนแล้วก็ต้องใช้เงินเนี่ยเป็นจำนวนมากด้วยครับ
ค่ะ อืม